สวัสดีครับ ผม failbreaker ครับวันนี้อยู่ในรายการ This is THAMMASAT
พวกกูกลับมาแล้ว
มึงโอเคนะ วัน
ก็ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเดี๋ยวนะ This is THAMMASAT ทำไมกูยังใส่เสื้อลีดยูไนเต็ดวะ ไอ้เหี้ยขนาดกูยังอยู่ในมอ THAMMASAT แล้วกูยังไอ้นี่อยู่อีกไอ้เวน ก็ครับหลังจากที่อย่างที่รู้กันไปครับใน The King of e l o r เปิดซีซั่นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็แบงคอกครับสวยไปหน่อยครับเจอราชบุรีที่เพิ่งไปอุ่นเครื่องกับบุรีรัมย์มาปรากฏว่าบุรีรัมย์มีนักเตะติดโควิดเลยเลื่อนออกไปครับ ทำให้กว่าจะกลับมาเตะ restart ใหม่ก็วันนี้เลยครับ วันนี้แบงคอกยูไนเต็ดครับก็เรียกได้ว่า ต้องรักษาจ่าฝูงเลยนะครับในการเจอสุพรรณบุรีครับผม เรียกได้ว่าเป็นทีมสายซ่ากันเลยทีเดียว โดยเฉพาะตัวผู้เล่นบราซิลทั้งหลายทั้งฟิลิเป้แล้วก็เอลิอันดอฟและยังไม่ ลืมตัวรุ่นที่กำลังจะกลายเป็นอนาคตทีมชาติไทยในอนาคตกัสเดียดเวทยาวงศ์นั่นเองครับโอ้โห ไม่รู้มันจะเจออะไรก็ตั้งแต่นาที6ฤดูกาลนะถ้าเป็นตารางปกติหรือตอนนี้คือนัดที่5นั่นเองเพราะว่าราชบุรีเลื่อนไป แล้วก็ขออนุญาตเตือนไปเลยเพราะว่า สำหรับที่เจอราชบุรีที่มิตรผลสเตเดียมนี่ผมอาจจะถ่ายทำไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่อาจทราบได้ว่ามันจะแข่งวันไหนนะครับโอ้โห แล้วอาจจะรู้สึกว่าโหมึงมาเร็วไปเพราะว่าเขาแข่งกันตั้ง2 ทุ่มกันเลยครับเพราะว่า ไม่ใช่เล่นเราหรอกครับก็อย่างที่รู้กันไปนะสำหรับเราแฟนบอลไทยลีกครับคือ บอลแบงคอกเนี่ยในสนามนี้จะจุได้ประมาณ 4,000 คนเองนะครับฉะนั้นผมต้องรีบมาไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะครับโอ้โห มาไว้ก่อนพ่อสอนไว้นั่นเองครับ ก็ เดี๋ยวรอดูช่วงถัดไปเลยครับ ในระหว่างที่เดินเล่นอยู่ณตอนนี้ก็ ขอเวลาพูดถึงเกมเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับก็นะครับแบงคอกยูไนเต็ดครับก็กับสุพรรณบุรีนี่เรียกได้เลยว่าเอาเราไม่ลงจริงๆครับขณะที่บ้านสุพรรณเนี่ยมันเสมอเราเป็น 1-1 ครับส่วนที่บ้านนี้ครับที่สนามนี้มอ THAMMASAT รังสิตถล่ม 4-0 เลยครับโอ้โห ยิ่งโหดเหมือนโกรธใครมาก็ไม่รู้นะครับ 4-0 เลยครับ แต่ก็ยังประมาทไม่ได้เพราะว่าสุพรรณบุรีครับ อาทิตย์ที่แล้วนี่ซ่าไม่เบานะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นี่ยิ่งซ่าแล้วเพราะว่า ช่วงก่อนที่จะเบรกโควิดเองบุกเสมอเชียงรายครับโอ้โห เอาซะเชียงรายไปแทบไม่เป็นกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โห อย่างซวยอ่ะ
และสำหรับรายชื่อ11คนแรกของชลบุรี FC ประกอบไปด้วยผู้เล่นหมายเลข1แพทริกแปโก้ ผู้เล่นหมายเลข2วสันต์พงแสน ผู้เล่นหมายเลข4ธินกร อัศวินผู้เล่นหมายเลข7ฟิลิเป้ ผู้เล่นหมายเลข8ประสิทธิ์จันทุม ผู้เล่นหมายเลข10ลีอันโด ผู้เล่นหมายเลข16กสิเดชเวทยาวงศ์
นั่นเนี่ยกูว่าแล้ว
ผู้เล่นหมายเลข21ธีรวัฒน์ทองแสงพราว ผู้เล่นหมายเลข22ปานเดชาเงินประเสริฐ
อันตรายอยู่
ผู้เล่นหมายเลข44เอลิฟ ผู้เล่นหมายเลข
มาครบเซตเลยเวน
77ลิวาโร ตาลูเป้
โอ้โหชัดเจน
รายชื่อสำรองประกอบไปด้วยผู้เล่นหมายเลข3สุปราวีมีประทัง ผู้เล่นหมายเลข5ภัทรพลการโสภา ผู้เล่นหมายเลข11แพทริกไลเจียล ผู้เล่นหมายเลข17ธนาเศรษฐ์ จินตภาภูธนสิริ ผู้เล่นหมายเลข18พงศกร สมัติ นเรศวรผู้เล่นหมายเลข20มีโชคมหาสลานุกูล ผู้เล่นหมายเลข27อภิสร ภูมิชาติผู้เล่นหมายเลข30รัชนาถอรัญยไพโรจน์ผู้เล่นหมายเลข38สิริมงคลจิตบรรจง หัวหน้าผู้ฝึกสอนอเดบาโว กาเลโบ และสำหรับรายชื่อ11คนแรกของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดประกอบไปด้วย ผู้เล่นหมายเลข1ไมเคิลฟาเฟสกา ผู้เล่นหมายเลข3เอเวอร์ตันกอนคาเวส ผู้เล่นหมายเลข4มานูเอลชาเวีย ผู้เล่นหมายเลข6แอนโทนีเพชรอำไพพิทักษ์วงศ์ ผู้เล่นหมายเลข7ฮาจิเมะโฮโซไก ผู้เล่นหมายเลข8วิษณุอินอุระ ผู้เล่นหมายเลข10วันเดอร์รุยส ผู้เล่นหมายเลข 11 อานนท์ อมรเลิศศักดิ์
มันเอาใครลงตัวจริงวะเนี่ย
ผู้เล่นหมายเลข 14 ณัฐวุฒิ สุขสุข
เอาเว้ย
ผู้เล่นหมายเลข 19 พีท ตองโด ผู้เล่นหมายเลข 26 ธีรพัฒน์ โสชัยยา และรายชื่อสำรองประกอบไปด้วย ผู้เล่นหมายเลข 5 พุทธินันท์ วรรณศรี ผู้เล่นหมายเลข 16 มิก้า ชูนวลศรี
เย้กลับมาแล้ว
ผู้เล่นหมายเลข 17 รุ่งรัตน์ ภูมิจันทึก ผู้เล่นหมายเลข 18 กสิดิต ซีทาร์ผู้เล่นหมายเลข 20 ชลานันท์ ป้อมบุปผา ผู้เล่นหมายเลข 21 ชยธร เทพสุวรรณวร
เฮ้
ผู้เล่นหมายเลข 28 ทศวรรษ
ย
ลิ้มวรรณเสถียร ผู้เล่นหมายเลข 29 สรวัตร เดชมิตร ผู้เล่นหมายเลข 34 วรุษ เมฆภูมิสิทธิ์ หัวหน้าผู้ฝึกสอน มิสเตอร์อเล็กซานเดอร์ มาโน่ โพลกิ้ง
นี่น่าหายเลยว่ะไอเวน
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ขอเชิญทุกท่านนะครับโปรดยืนตรงทำความเคารพถวายเพลง
ลอยไป ไอ้เวน โดนเร็วเลย
สโมสรสุพรรณบุรี FC ได้ประตูขึ้นนำ1-0จากผู้เล่นหมายเลข10เอริอันโด
นั่นไงกูว่าแล้ว คือไม่โดนกระสีเด็กก็เอเลียนโดอ่ะ จะแกล้งมันเหรอ โอ้ แม่งซัดเลยดีกว่าไอเวนเลย ไอ้ชิบหายคิดว่าเอฟเฟกต์อะไรแม่งใครแม่งแว้นแถวนี้ ใครว่าเบอร์44เนี่ยแม่งมันหลายรอบแล้ว ใครว่าเบอร์44แม่ง เอ้ยเฮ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 ้ยไปนะสมมติไปเออ โดนด้วยโดนเดโต้ด้วย ไอ้เหี้ยเดโต้ก็โดนเดโต้ที่โคตรกล้า บอลเหมือนจะใกล้ออกแต่ก็เอา อะไร โอ้ย อะไรป่าวะน่ะ อะไรอีกแล้ว อันเล็บแม่งได้ข่าวมันโดนบาโจ้โขกไม่ใช่เหรอนัดแรกอะ เฮ้ยโดนหัวชาวบ้านเขาโขกทีนี่ซ่าใหญ่เลยนะมึงอะ เฮ้ย เฮ้ย
ถ้างานไม่เลิกเราไม่ราสักครั้งยืนบินสุดแรงที่มี Already Tension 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 มากูสุด Heat up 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 heat up ยิงไปให้สุด
โอ้ย เฮ้ยเก้าอี้จะพังหมด อุ้ยลง เฮ้ย
ได้ประตูตีเสมอเป็น1-1จากผู้เล่นหมายเลข 14
โอ้ย ยิงยิงโอ้ เฮ้ย ไอเดโต้มันลายไหม clean sheet 4นัดติด clean sheet 3นัดติดอ่ะ เดโต้
อย่าเดินอย่าเดิน
วุ้ย ยิงยิงยิง ยิง โอ้ ไอวิสรุปมันจะไปเบรกเพื่ออะไรวะเนี่ย จะไปเบรกเพื่ออะไรวะมาสิวิส ฮะ หนาไปวะแล้ว
เอาหนักแล้วหนักแล้วหนักแล้ว
เฮ้ย ส่งไม่ได้ยิงแม่งเลยนะสมมติ ไอ้เหี้ย ร้ายวันนะสมมติส่งไม่ได้ยิงแม่งเลย
ไปแล้ว
ณัฐวุฒิโคตรร้ายเลยส่งไม่ได้ยิง โอ้ยโด
งามไปเด้อเดี๋ยวเดียวเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย
ผู้สาประตูได้ลูกเรือเป็นได้ประตูขึ้นนำ2-1จากผู้เล่นหมายเลข 11 อานนท์อมรเลิศศักดิ์
อาดอน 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 อาดอน
มัน
โยนไปดิโยนไปดิ ยิง เฮ้ย ยิงยิงโอ้ย เอ้ย เล่นมา มีความตื่นเต้น
ไปธรรมชาติมาแล้วซ้ายธรรมชาติซ้ายธรรมชาติลุยแล้ว ไป
โอ้ในมี4 คนเลย ยิงยิงโอ้ อ้าวเฮ้ยติด เฮ้ยมันสลับเราได้ในมุมเราได้มุมอยู่เฮ้ยมุม
และก็จบการแข่งขันที่แล้วครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนัดที่ 6 ครับ ระหว่างสโมสรทีมแบงค็อกยูไนเต็ดครับ เอาชนะสุพรรณบุรี FC ไป2-1ครับขอ และสำหรับวันนี้ครับมีการแข่งขัน อีก2คู่ด้วยกันครับโดยคู่แข่งขันในเวลา 17:45 น.นะครับ สโมสรโปลิศเทโร FC ครับมาเปิดบ้านเสมอกับสโมสรราชบุรีมิตรผล FC ไป1-1นะครับแล้วก็รวมถึงด้วยนะครับคู่ที่แข่งเวลา 1 ทุ่มตรงครับสโมสรการท่าเรือ FC ครับ มาเปิดบ้านพ่ายกับสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดครับไป0-1นะครับ แล้ววันนี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับที่นี่ไปกับสาวแข้งเทศครับที่ปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดครับขอบคุณมากครับเสียงปรบมือให้ตัวเองด้วยครับ เรียกได้ว่านะครับตอนนี้ไม่ว่าเราจะอยู่ ไฟของเราได้นะครับ แล้วก็รวมถึงครับฤดูกาล 2019 ก็ลด 50% ด้วย แล้วก็ฤดูกาล 2018 2017 ลดถึง 80% ครับ ก็เรียนเชิญครับท่านใดอยากได้ของขวัญให้กับคนที่คุณรักนะฮะวันเกิดหรือว่าวันสำคัญครับก็มอบของที่ระลึกแบบนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็ยูไนเต็ดแบงคอกยูไนเต็ด แบงคอก BUFC
เอาละครับขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ ผู้ใหญ่ใจดีของเราที่สนับสนุนทีมรักของพวกเรา นะครับฤดูกาลนี้ครับ 2020 ครับ 22 เจ้าด้วยกันครับขอขอบคุณครับ True Corporation ครับ CPO CPF CP Group ไดกิน เดเร็กเอเชีย ประกันภัยออนไลน์ โตโยต้าชัวร์ อาลีฟุตบอล เทียไต อาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ท
แบงคอกเว้ยเฮ้ย
ซีบาท
เฮ้ย แบงคอกเว้ย
ฟิตเนส ยูโรเคฟอร่อยทุกที่ทุกเวลา
แบงคอกเว้ย
PCS เครื่องถ่ายเอกสารลิโก้ นิจิบัน แคลิบอย ข้าวตราฉัตร ซี
ก็จบไปแล้วสำหรับไทยลีกนะครับนัดที่ 6 นะครับ ถ้าตามตารางนะครับ หรือไทยลีกนัดที่ 5 ตามเวลาปัจจุบันนะครับ ก็นะครับบอกนั่นแหละกูเนี่ยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเพิ่งรีบตั้งชื่อคลิปก่อนที่เกมจะจบนะครับ โอ้โห หนังคนละม้วนเลยนะครับ หลังจากที่เราโดนครับทั้งเอลิอันโดฟิลิเป้และกาซิเนช่วยกันยำเราเกือบจะฝ่ายเดียวนะแต่พอครึ่งหลังมาครับเรียกได้เลยว่าหนังคนละม้วนจริง ๆ นะครับ โอ้โห บอกแล้ว สงสัยกูต้องอย่าเพิ่งรีบตั้งชื่อคลิปก่อนที่เกมจะจบนะครับ ก็นะครับหากชอบนะครับให้กดไลค์ครับหากชอบมากๆให้กด subscribe ครับหากชอบมากกว่านี้ครับให้กดแชร์ไปเลยครับผม ก็นะครับสำหรับ This is THAMMASAT EP ถัดไปนี่คือ เรียกได้ว่าเจอศึกใหญ่ครับเจอบีจีปทุมนั่นเองโอ้โห ทีมที่ได้ข่าวว่าเสริมทัพมาอย่างดุดันนะครับเหมือนวอนแชมป์กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ รอดูกันได้เลยครับผม ขอบคุณครับ
หากมองขึ้นไป บนนั้นมีอะไรมากมาย ฟ้าสีครามดูสดใส ทำให้คิดถึงใครสักคน อยากจะเธอเหลือเกิน แม้ต้องเดินไปทุกแห่งหนก็คงดีถ้าฉันได้ไป หาเธอ เพราะเรื่องราวดีๆที่เจอ ต้องลองสัมผัสมันด้วยกัน อยากแบ่งปันสิ่งใหม่ๆให้เธอจากนี้